ทุกสิ่งเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป อย่ายึดติดกับสิ่งใด สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง Motiversity Thailand นี่คือพอดแคสต์เสียง พื้นที่แห่งการเรียนรู้และการเตือนสติ เพื่อสร้างแรงบันดาลใจในการดำเนินชีวิตอย่างมีคุณค่า ผ่านคำคมคำสอนอันทรงคุณค่าของเจ้าชายสินถธะ พระพุทธเจ้าพุทธปรัชญา ซึ่งใน EP นี้ครับ จะเป็นการถ่ายทอดอย่างลึกซึ้งตามหลักของพุทธปรัชญา ทำไมเราต้องฟังคำแห่งปัญญา ทำไมเราต้องฟังคำสอนที่เป็นการเตือนสติของพวกเราทุกคน คำเหล่านี้ครับทุกคนเป็นการสะท้อนถึงปัญญา เป็นแนวทางในการปฏิบัติ เพื่อความสงบสุขและความสำเร็จที่แท้จริงในชีวิตประจำวันของพวกเราทุกคน ทุกคำพูดได้ทำการคัดสรรมาเป็นอย่างดี จะเป็นการช่วยให้ท่านเปิดมุมมองใหม่ๆของชีวิต เข้าใจธรรมชาติของชีวิต และค้นพบพลังภายในตัวเอง สิ่งที่ท่านจะได้ในกระทู้ใน EP นี้ครับทุกคน ประการแรกนั่นก็คือเป็นการเตือนสติคำสอนคำแห่งปัญญาเหล่านี้จะช่วยให้เราระลึกถึงคุณค่าของตนเอง และเป็นการกลับมาใช้ชีวิตอย่างมีสติ ประการที่2เป็นการเปิดปัญญาในการแก้ไขปัญหาต่างๆในชีวิต ท่านจะได้เรียนรู้วิธีคิด วิธีมองปัญหาให้มีมุมมองที่มันกว้างมากขึ้น ด้วยหลักธรรมที่สามารถนำไป adapt ปรับใช้ได้ในชีวิตจริง ประการที่ 3 ท่านจะได้รับแรงบันดาลใจ คำคมที่ทรงพลังเหล่านี้จะช่วยเติมเต็มกำลังใจให้กับพวกเราทุกคน ให้สามารถเดินไปข้างหน้าได้ แม้ในยามที่เผชิญกับความยากลำบากในชีวิต ประการที่ 4 ช่วยให้เรามีความสงบในจิตใจ ในจิตวิญญาณของเรา การฟังคำสอนเชิงลึก ช่วยให้จิตใจของเราผ่อนคลาย และเข้าสู่สภาวะปรับสมดุล ในโลกยุคปัจจุบันที่มีการขับเคลื่อนไปด้วยสิ่งต่างๆไปอย่างรวดเร็ว และเต็มไปด้วยความท้าทายในชีวิต บางครั้งเราอาจจะโหยหาสิ่งที่เป็นเรื่องยึดเหนี่ยว เกี่ยวกับจิตใจของเรา ในการนำพาชีวิตไปสู่ความสงบ นำพาชีวิตเราไปสู่ความสุข และนำพาเราไปสู่ความเข้าใจ เรามาเริ่มด้วยคำพูดที่หนึ่งนั่นก็คือ ไม่มีไฟใดที่มันจะร้อนเท่าราคะ เท่าโทสะ และโมหะ คำพูดประโยคที่สอง จิตที่ฝึกดีแล้วจะนำมาซึ่งความสุข ประโยคที่สาม ความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่สิ่งของ แต่อยู่ที่ใจที่สงบ ประโยคที่สี่ ผู้ที่รู้จักตัวเองย่อมรู้จักโลก คำพูดที่ห้า คำพูดที่อ่อนโยนมีค่ามากกว่าทรัพย์สิน ประโยคที่หก ให้รักตัวเองด้วยความเมตตา ไม่ใช่ด้วยอัตตา ประโยคคำพูดที่เจ็ด จิตที่ฟุ้งซ่านทำให้ชีวิตไม่สงบ 8. สติคือประตูสู่ปัญญา 9. สุขแท้เป็นแบบไหน สุขแท้คือใจที่เป็นอิสระจากความอยาก ประโยคที่10 ความสุขมาจากการให้และยั่งยืนกว่าความสุขจากการได้ ประโยคที่11 เกี่ยวกับความมุ่งมั่นความเพียร ความเพียรเป็นแสงนำทาง ผู้ที่มีความเพียรย่อมไปถึงเป้าหมาย แม้ทางจะไกล เพราะทุกความสำเร็จไม่ได้เกิดขึ้นในชั่วข้ามคืน ประโยคที่12 ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน ประโยคนี้ไม่ได้หมายถึงการใช้ชีวิตอย่างโดดเดี่ยว หรือปฏิเสธความช่วยเหลือจากผู้อื่น แต่มันคือการตระหนักว่าชีวิตของเราเป็นผลผลิตจากการกระทำของความคิด และคำพูดของตัวเราเอง ทุกสิ่งที่เราเผชิญในปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นความสุข ไม่ว่าจะเป็นความทุกข์ ไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นความล้มเหลว ล้วนมีรากฐานมาจากสิ่งที่เราได้สร้างขึ้นมาทั้งอดีตและปัจจุบัน การพึ่งตนเอง คือการยอมรับและรับผิดชอบต่อผลของการกระทำเหล่านั้น ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนเอง มันคือการพัฒนาศักยภาพ เมื่อเราตระหนักได้ว่าตนเองเป็นผู้สร้างชีวิตของตนเองได้แล้ว ตนก็เป็นที่พึ่งแห่งตน หมายถึงการลงทุนในการพัฒนาศักยภาพภายในของตนเอง อย่างเต็มที่ไม่ว่าจะเป็นทางด้านปัญญา ไม่ว่าจะเป็นการเตือนตัวเองให้รู้ถึงสติ ไม่ว่าจะเป็นด้านสติ ไม่ว่าจะเป็นด้านสมาธิ ไม่ว่าจะเป็นด้านความเพียร นี่คือการพึ่งตนเองในการใช้สิ่งเหล่านี้เป็นเครื่องมือทำให้เรามีความแข็งแกร่งภายในจิตใจของเรา และเราสามารถยืนหยัดด้วยตัวของเราเอง การที่เป็นที่พึ่งแห่งตนเอง มันคือการค้นพบพลังภายในของตัวเราเอง ประโยคที่ 13 ความเพียรพยายามไม่เคยทำให้ใครผิดหวัง ประโยคที่ 14 การให้เกียรติผู้อื่นคือการให้เกียรติตนเอง ประโยคที่ 15 การแบ่งปันความสุขย่อมเพิ่มพูนความสุข ประโยคที่ 16 ความเห็นแก่ตัวเป็นบ่อกเกิดแห่งความขัดแย้ง ประโยคที่ 17 ความสำเร็จเริ่มต้นที่ใจ อย่าหวังความสำเร็จหากยังไม่ลงมือทำด้วยใจที่ตั้งมั่น ประโยคที่ 18 ศีลคือรากฐานของปัญญา ผู้ที่มีปัญญาย่อมไม่หลงไหลในกิเลส ประโยคที่ 19 จงอดทนต่ออุปสรรค เพราะอุปสรรคคือบททดสอบของผู้ที่มุ่งมั่น ความสำเร็จไม่เคยเกิดขึ้นโดยปราศจากความยากลำบาก การเผชิญหน้ากับอุปสรรคบางอย่าง มันต้องทำด้วยความอดทนและมั่นคง พร้อมที่จะรับความสำเร็จที่อยู่เบื้องหน้า ประโยคที่ 20 จงพิจารณาดูว่าสิ่งใดมีโทษ สิ่งใดไม่มีโทษ ประโยคที่ 21 อย่าเชื่อในสิ่งที่ยังไม่ได้พิสูจน์ ปัญญาเกิดจากการพิจารณาและใคร่ครวญ ประโยคที่ 22 จงดำรงตนอยู่ในความเมตตา ในความกรุณา ในความมุทิตา ในความอุเบกขา ประโยคที่ 23 จงพูดแต่ความจริง คำที่เป็นความจริง คำที่ไพเราะ คำที่มีประโยชน์ ประโยคที่ 24 ทางพ้นทุกข์อยู่ที่การปล่อยวาง ประโยคที่ 25 ทุกสิ่งในโลกนี้ล้วนมีเหตุ ล้วนมีปัจจัย ไม่มีอะไรเกิดขึ้นโดยบังเอิญ ประโยคที่ 26 จงใช้ปัญญาในการแก้ไขปัญหาไม่ใช่อารมณ์ ประโยคที่ 27 จงใช้ชีวิตอย่างมีสติไม่ปล่อยให้เวลาผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์ ประโยคที่ 28 การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่เริ่มต้นจากการเปลี่ยนแปลงเล็กๆในตัวเราเอง ประโยคที่ 29 จงเดินทางสายกลางหลีกเลี่ยงความสุดโต่ง ประโยคที่ 30 ความโลภนำมาซึ่งความทุกข์ ประโยคที่ 31 ทุกข์เกิดจากใจ ทางพ้นทุกข์ก็อยู่ในใจ ประโยคที่ 32 ผู้ที่เห็นทุกข์ย่อมเห็นทางพ้นทุกข์ ประโยคที่ 33 ทำดีย่อมได้ดี แม้จะไม่มีใครเห็น ประโยคที่ 34 ความโกรธเป็นเหมือนกับไฟที่กำลังเผาใจเราก่อนใครอื่น ประโยคที่ 35 ชีวิตนี้มันสั้นนัก อย่ามัวหลงลืมความจริง ประโยคที่ 36 ผู้ที่ไม่โกรธตอบย่อมดับความโกรธของโลก ประโยคที่ 37 ความไม่แน่นอนคือความแน่นอนของโลก 38 ทุกสิ่งที่รักย่อมพลัดพรากในวันหนึ่ง ประโยคที่ 39 ผู้ที่รู้จักความพอดีย่อมพ้นจากความทุกข์ ประโยคที่ 40 การขุ่นเคืองหรือการโกรธคนอื่น เหมือนดื่มยาพิษแล้วหวังให้คนอื่นตาย ประโยคที่ 41 จงทำวันนี้ให้ดีที่สุด เพราะพรุ่งนี้ยังมาไม่ถึง ประโยคที่ 42 ใจเป็นนาย กายเป็นบ่าว จิตเป็นใหญ่ จิตเป็นประธาน ทุกสิ่งสำเร็จได้ด้วยใจ ประโยคที่ 43 ความจริงไม่เปลี่ยน แม้โลกนี้จะเปลี่ยนไป ประโยคที่ 44 ไม่กล่าวโทษคนอื่น ไม่กล่าวโทษตนเอง แต่มองด้วยสติปัญญา 45 แม้ทำความดีเพียงเล็กน้อย แต่ก็ไม่เคยสูญเปล่า 46 ผู้ที่ไม่เบียดเบียนย่อมพบพาความสงบ ประโยคที่ 47 ชัยชนะที่แท้จริง ไม่ใช่การเอาชนะผู้อื่น แต่มันคือการเอาชนะใจตนเอง ประโยคที่ 48 ผู้ที่ไม่ประมาทย่อมพบความสำเร็จทั้งทางโลกและทางธรรม ประโยคที่ 49 ผู้ใดเห็นธรรม ผู้นั้นเห็นเรา ผู้ใดเห็นเรา ผู้นั้นเห็นธรรม และแล้วก็มาถึงประโยคสุดท้ายของ EP นี้ ไม่มีสิ่งใดในโลกนี้เป็นของเราอย่างแท้จริง แม้แต่ร่างกายและลมหายใจนี้ และนี่คือความหมายอันลึกซึ้งและเป็นหัวใจสำคัญในการเข้าใจธรรมชาติ ในการเข้าใจชีวิต ในการเข้าใจจักรวาล ความไม่เที่ยงแท้ของทุกสรรพสิ่ง ทุกสิ่งในโลกนี้ล้วนมีลักษณะของอนิจจัง นั่นก็คือความไม่เที่ยงแท้ สิ่งที่เราคิดว่าเป็นของเรา เช่นทรัพย์สมบัติ เช่นสถานะทางสังคม หรือแม้แต่ร่างกายของเราเอง ล้วนมีการเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา เราไม่สามารถควบคุมหรือยึดครองสิ่งใดให้คงอยู่ตลอดไปได้ ยกตัวอย่างเช่น ร่างกายของเรามีการเจริญเติบโต เมื่อตอนเราเป็นเด็ก เราเริ่มแข็งแรง เข้าสู่วัยหนุ่มสาว และท้ายที่สุด เราเริ่มเสื่อมโทรม เมื่อเรามีอายุมากขึ้น และแม้กระทั่งลมหายใจที่เราใช้ทุกวันนี้ ก็ไม่อาจแน่ใจได้ว่า จะมีลมหายใจในวันถัดไป ในวันพรุ่งนี้หรือไม่ ไม่มีสิ่งใดเป็นของเรา หมายถึงอนัตตา สอนให้เราเข้าใจว่า ไม่มีสิ่งใดในโลกนี้ที่เป็นตัวตนที่แท้จริงของตัวเรา โดยเฉพาะร่างกายและจิตใจ ร่างกายของเราประกอบขึ้นด้วยธาตุดิน ด้วยน้ำ ด้วยลม ด้วยไฟ เมื่อแยกออกจากส่วนกันแล้ว ไม่มีส่วนใดที่เป็นของเราจริงๆ ในส่วนของจิตใจของเราก็เช่นเดียวกัน มันเคลื่อนไหวไปตามเหตุของปัจจัย ไปตามความคิด ไปตามอารมณ์ และไปตามประสบการณ์ ไม่สามารถควบคุมได้ทั้งหมด ฉะนั้นการยึดว่าร่างกายของเราหรือจิตใจของเรา มันเป็นของเรา หรือเป็นตัวเราจริงๆ จึงเป็นการเข้าใจผิด เพราะทั้งหมดแล้วล้วนเป็นเพียงปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเพียงชั่วคราว เมื่อเราเข้าใจว่าไม่มีสิ่งใดในโลกนี้เป็นของเราอย่างแท้จริง เราก็จะเรียนรู้การปล่อยวาง การปล่อยวางมันไม่ได้หมายถึงการละเลยหรือการไม่ได้ใส่ใจ แต่มันหมายถึงการยอมรับความจริงของธรรมชาติ และไม่พยายามที่จะควบคุมหรือครอบครองสิ่งใด ผลลัพธ์ของการปล่อยวางนั่นก็คือ เราจะลดความทุกข์ที่เกิดจากการยึดติด เราจะสามารถใช้ชีวิตอย่างมีสติ และมองเห็นคุณค่าของปัจจุบัน และเราจะมีจิตใจที่สงบ และเป็นอิสระ และนี่คือสิ่งที่จะเป็นกระจกที่จะสะท้อนให้เราเห็นถึงความจริงของชีวิต ว่าทุกสิ่งในโลกนี้ รวมทั้งร่างกาย รวมทั้งลมหายใจ ล้วนเป็นเพียงปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเพียงชั่วคราว ลมหายใจของเราเป็นเครื่องเตือนสติของเราว่า ให้เราสังเกตลมหายใจของเราเข้าออก เป็นวิธีฝึกจิตใจให้มีสติอยู่ในปัจจุบัน ช่วยให้เราตระหนักว่า แม้สิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตอย่างลมหายใจ เราก็ไม่สามารถยึดมั่นหรือถือมั่นได้ เพราะมันไม่ใช่ของเรา เพื่อการหลุดพ้นนี้เราต้องเข้าใจว่าไม่มีสิ่งใดในโลกนี้เป็นของเราอย่างแท้จริง เราจะสามารถก้าวพ้นความอยากได้ ความอยากมี ความกลัว การรู้สึกสูญเสีย หรือเป็นต้นเหตุของความทุกข์ นั่นคือการปล่อยวางของจิตใจ ไม่มีบุคคลใดในโลกนี้ที่สามารถยื้อลมหายใจของตนเองได้ มันไม่มีอะไรเลยที่เราสามารถครอบครองหรือควบคุมได้อย่างแท้จริง การเข้าใจถึงความจริงนี้ มันจึงช่วยให้เราปล่อยวางความยึดติด และใช้ชีวิตอย่างมีสติ มีความสงบ และมีความสุขที่แท้จริง เมื่อเราเข้าใจว่าไม่มีสิ่งใดเป็นของเราอย่างแท้จริง เราจะพบอิสระและความสงบสุขที่แท้จริง